พ่อ เดี๋ยวพ่อเดินเข้าไปต่อเองแล้วกัน เดี๋ยวหนูเดินแยกไปอีกทางหนึ่งอะ
ทำไมไม่เดินไปกับพ่อลูก
ไม่เอาอะพ่อเดินไปต่อเองแล้วกัน
มุก เมื่อเช้าพ่อลืมขอเงินมุกไว้อ่ะ มุกช่วยมาหาพ่อหน่อยได้ไหม ซื้อข้าวมาให้พ่อหรือว่า เอาเงินมาให้พ่อหน่อยได้ไหมพ่อจะซื้อข้าวอ่ะ พ่อหิว
ไม่ว่างทำธุระอยู่ แค่นี้
เอาลูกรอพ่อด้วยสิรีบไปไหน
โอ๊ยพ่อทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยทำงานวันแรกไม่ใช่หรอ อยากไปทำงานสายหรือไง
เสร็จแล้ว
หนูไม่เข้าใจเลยนะทำไมพ่อต้องไปทำงานเป็นยามที่มหาลัยหนูด้วยอะ นี่ถ้าแม่ไม่บอกให้หนูหางานให้ทำนะหนูไม่มีทางให้พ่อทำที่นี่แน่นอนอะ
คือบริษัทเก่าที่พ่อทำอยู่เขาปิดตัวลง แล้วทำไม่ได้พ่อตกงานอีกอย่างก็ว่า
โอ้พอพอพอหยุดอธิบายได้แล้วพ่อรีบไปเถอะ
อ้าวหยุดทำไมลูก
พ่อเดี๋ยวพ่อเดินเข้าไปต่อเองแล้วกันเดี๋ยวหนูเดินแยกไปอีกทางหนึ่งอะ
ทำไมไม่เดินไปกับพ่อลูก
ไม่เอาอะพ่อเดินไปต่อเองแล้วกัน
คือพ่อไม่คุ้นน่ะในมหาลัยลูกอ่ะพ่อกลัวหลง
ถ้าพ่อกลัวหลงอะพ่อก็ถามคนแถวนี้เอาแค่นี้นะแยกกันตรงนี้แหละหนูไปละ
อะไรมันวะ
กาย
อืม
รอนานไหม
<laughs> ไม่นานหรอก นานกว่านี้ก็รอมาแล้ว
ทำเป็นพูดนะวันก่อนไปรอเขาซื้อของที่ห้างแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงยังหน้ามุ้ยเลย
ก็ มันไม่ได้รอแบบนี้อ่ะมันรออย่างเงี้ยโอ้โหเหนื่อยอะ
โอ้
เรียนเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วสิไม่งั้นจะมาหาเธอได้ไงอ่ะ แป๊บนึงนะ ว่าไง
ฮัลโหลมุก เมื่อเช้าพ่อลืมขอเงินมุกไว้อ่ะ มุกช่วยมาหาพ่อหน่อยได้ไหม ซื้อข้าวมาให้พ่อหรือว่า เอาเงินมาให้พ่อหน่อยได้ไหมพ่อจะซื้อข้าวอ่ะ พ่อหิว
ไม่ว่างทำธุระอยู่แค่นี้นะ
ใครโทรมาเธอ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกพวกขายประกันอะโทรมาตื้ออยู่นั่นน่ะน่ารำคาญ
โอ้ไปวุ่นวายนะ
นี่ตัวเองไม่เห็นต้องมาส่งเขาเลยตึกเรียนเธอกับตึกเรียนเขาก็ไม่ได้ใกล้กันเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง ทำให้แฟนได้อยู่แล้ว
อือหือน่ารักจังเลยนะจ๊ะ
อ่ะ
มันมุก
เอ้า นี่ มาได้ไงอะ
คือ
แล้วรู้ได้ไงว่าอยู่ที่นี่
ดูในตารางเรียนนะ
นี่ รู้จักลุงเขาด้วยเหรอ
คือ รู้สิเพราะว่า
อะลุงข้างบ้านเราเองอะ
อะ
อืม
อ๋อลุงข้างบ้านอ๋อสวัสดีครับลุง
สวัสดีพ่อหนุ่ม
เออแล้วสรุปนี้ลุงมาทำไมอะ
ก็มาขอตังค์ซื้อข้าว หิวข้าว
เงินลุงมานี่เลย
มุก ทำไมหนูบอกคนอื่นว่าพ่อไม่ใช่เป็นพ่อของหนูอะลูก
ก็หนูไม่อยากให้คนอื่นรู้ไง ว่าหนูมีพ่อเป็นยามกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
ก็เลยบอกว่าพ่อคือลุงข้างบ้าน
ใช่ พยายามกระจอกแบบเนี้ยหนูไม่อยากจะนับญาติด้วย นี่ถ้าไม่ใช่คำสั่งของแม่นะหนูไม่ยอมให้พ่อมาอยู่กับหนูที่นี่หรอก
ทำไมหนูพูดพ่อแบบนี้อะ
หนูก็ไม่ได้อยากจะพูดหรอกนะพ่อ แต่พ่อรู้ไหมว่าหนูทำใจนานแค่ไหนอะที่จะให้พ่อมาทำงานเป็นยามอยู่ที่นี่
ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าหนูอายไงล่ะพ่อที่ต้องมีพ่อเป็นยามกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
ทำไมหนูต้องอายด้วย
จะไม่ให้หนูอายได้ยังไงอะพ่อพ่อดูพ่อแม่เพื่อนหนูนะมีแต่คนรวยๆแล้วดูสิ ถ้าวันหนึ่งอะมีคนรู้ว่าเราเป็นพ่อลูกกัน หนูจะต้องอายแค่ไหนจะต้องเอาปี๊บมาคลุมหัวไหมก็ไม่รู้อะ พ่อ หนูว่า พ่อรีบกลับบ้านนอกไปทำงานที่บ้านนอกเถอะนะ ไปเถอะนะพ่อ ไปตอนนี้เลยไป ไปสิพ่อ
อย่าเพิ่งไปครับลุง
สกาย
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละครับ ลุงเข้มจิตรีกุล ตกใจอ่ะม่านมุก ที่เขารู้ชื่อพ่อเธอ
แล้ว เธอรู้ได้ไงอะ
ก็เพราะว่าซองยาที่พ่อเธอทำหล่นไว้ไง ยามะเร็ง เข้มจิตรีกุล จิตรีกุล
ซองยา
ใช่ และไม่ใช่ซองยาธรรมดาด้วย มันคือยารักษามะเร็งระยะเริ่มต้น
ฮะ พ่อ นี่พ่อเป็นโรคมะเร็งเหรอ
ใช่ลูก ม่านมุก นี่พ่อป่วยนะ ทำไมยังกล้าทำแบบนี้อีก
ก็เขาไม่รู้นี่ ว่าพ่อ
ไม่ต้องพูดทั้งนั้นน่ะ ม่านมุก เราเลิกกันเถอะ
เลิกเลยเหรอ ทำไมถึงเลิกอะ
ก็เพราะเขาไม่ชอบไง เขาไม่ชอบที่เธอทำกับพ่อแบบนี้ นี่พ่อนะเว้ย พ่อคือบุพการีที่สุดในชีวิตแล้วแต่เธอแบบ เธอพ่อมาเป็นของใช้โอ้อวดกันอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
แต่เขาไม่รู้นี่ว่า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องแต่ทั้งนั้นน่ะ เขาไม่โอเคมาก กับการกระทำแบบนี้ นี่พ่อตัวเองยังทำได้ลงคอนะเว้ยแล้วถ้าพ่อแม่เขาอ่ะตัวเองจะไม่ทำเหรอ ไม่เอาอ่ะ เราเลิกกันดีกว่า
สกาย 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 โอ๊ย พ่อ หนูขอโทษนะ หนูขอโทษนะพ่อ แฟนหนูเขาทิ้งหนูไปแล้วอะ หนูไม่เหลือใครแล้วอะพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรจริงๆ
หนูไม่เหลือใครแล้วอะพ่อ
นี่ไง ยังมีพ่ออยู่สักคนลูก
พ่อเป็นอะไรอะ พ่อ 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 พ่อ